ดีเจโซดา เน็ตไอดอลและดีเจดัง ออกมาอวดรูปและคลิปสาดเซ็กซี่ขยี้ใจขั้นสุด กับชุดบิกินี่ทำกิจกรรมประจำวัน งานนี้โดนใจแฟนๆ จนไม่พูดถึงในโลกออนไลน์ไม่ได้เลย ปกติเป็นสายแซบสายเผ็ด สายปังของวงการบันเทิงอยู่แล้วสำหรับดีเจคนดังดีเจโซดา ที่หลายคนยกให้เป็นสาวในฝันเลย ไม่ว่าจะความสามารถหรือหน้าตาที่หลายคนถึงกับเอาไปเป็นแบบในการดูแลตัวเอง ให้สวยตามสาวโซดาเลย และอีกหนึ่งเรื่องที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือ ความเซ็กซี่ที่ดีเจโซดากวาดหมดทั้งหัวใจแฟนๆ ไม่เผื่อให้ใครเลย และเวลาเธอออกมาอวดความเผ็ดก็บอกเลยว่าไม่มีใครชนะเธอได้เลยจริงๆ งานนี้เราเลยรวบรวมรูปปังๆของเธอในโหมดเซ็กซี่มากๆ มาฝากกัน ไม่อยากพูดอะไรเยอะ เจ็บคอค่ะ ยังไงเซฟรูปเธอได้เลย แล้วจะรู้ว่าอาการใจสั่นหวั่นไหวหวิวเป็นอย่างไร ขอขอบคุณภาพประกอบจาก อินสตาแกรม ดีเจโซดา